สวัสดีครับผม อารุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับผมตอนนี้เราก็ได้ตื่นออกมา เดี๋ยวเราจะออกไปยังสะพานมอญและออกไปยังนู่นเลยครับ ไปยังโบสถ์กลางน้ำนะครับ อันนี้คือเมื่อคืนก็แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาเลยนะผมก็คือหมูป่านะครับ อันนี้รถถังนะ
อันนี้มอญนี่เขมร ผมคนไทยตกกลางนี่ผมแสบหูมากเลย
นี่ฮะ
มามามาไปเลย
หมูป่าครับผม
แบตสมมติอาจารย์
โอ้
แบตสมมติ
คือบชาร์จ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ป่าวะ
ชาร์จเฝ้า
ไปอยู่ประเทศบาทท่านเลย
เออไปไปไป
ไปไปไป
ไปไปไปตอนนี้ก็นั่ง
บ้านมอญ ยามเช้า
ซาเล้งนะผมออกไปยังสะพานมอญกันนะครับ
นี่ก็เราไปเรียนนะครับ โจ๊กร้อน
อ่ะไป หาอะไรกระแทกก่อน ตอนนี้นะผมเรากินโจ๊ก
อันนี้เป็นขนมจีนนะ
ตรงข้ามกับสะพานมอญนะ
อันนี้ขังเลหมูราดข้าวก็ได้ขนมจีนก็ได้นะ อันนี้ก็ไข่
ทางเลย
โจ๊กครับโจ๊ก
กระทะ
นี่ครับพันชุมชนนะจะแต่งตัวประมาณนี้ครับผมไปวัดนะครับ
เราไปใช้บาทท่าน
เดินข้ามกันนะครับผมเดี๋ยวเช้าจะไปฝั่งนู้นกัน
เตรียมกันนะ
นี่ล้างโจ๊กก่อน กินโจ๊กก่อนกาแฟไม่ร้อนไม่อร่อย
บรรยากาศ โคตรดีนะครับผม วันนี้มาเช้านี้มาเจอจังหวะฝนตกอยู่พอดีพอดีนะครับผม
ถือที่วางไว้ โจ๊กมาปรุงนี่นะโจ๊ก
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับผม มา
โจ๊กก่อนนะ
เช้านี้นะผม เจอสาวๆมีแต่คนสวยๆนะผมสุริยาบอกว่าโอ้ครูอย่างนี้เอาเมียอยู่นี่ตั้งนานแล้วนะครับ
โจ๊กคุณรสชาติ
เมื่อคืนก็มานอนฟังนะผมหมูป่านะผมกัดกันนะครับ
ว่ามันโฉมบ้านมอญ
โจก
เดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะครับ
เอาช้อนอ่ะ
ยำจัดมากเลย
คุณเนี่ยสอนผมพูดไปเอา
เอาตี คือว่าเห็นช้อนว่าไม่เห็นช้อน
คน
จอดไม่พอดีไม่ได้เหรอ
ปวดหัวไม่ใช่เลย
นี่ครับผม อร่อยอยู่นะนะผม
อืม
ตรงข้ามกับเนี่ย
สามสิบบาท
สะพานมอญพอดีเลยนะครับผมเนี่ย
สามสิบบาทสามสามสิบ
เมื่อเคยแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ได้มากินนะเริ่มเริ่มมาสวบนะครับ มาคือ กินกินกินเบียร์สามขวดเมานะครับผม
เที่ยวที่แจก
แล้วก็ไอทั้งคืนนะกินอยู่พักหนึ่งนะครับผมเรื่องนะครับผมเช้า เมื่อคืนเรามาซ้ำแล้วนะผมเช้านี้เราจะออกไปนู่นเลยครับไปยัง
ใช่โบสถ์นี้ป่ะวะ
โบสถ์ กลางแม่น้ำนะครับผม ที่ เป็นวัดเก่าแก่ที่จมน้ำอยู่นะในกลางน้ำเลย
ครับ ไอเรือเรือเรือใช่ไหมครับ
นี่ฮะบรรยากาศ
ครับกำลังเดินไปครับ
โอ้โห อันนี้ขนาดฝนตกปรอยๆนะผมคนก็ยังมีเดินมา
นี่ครับ
เนืองๆอยู่เลยนะครับผม
สะพานครับ
นี่ฮะบรรยากาศ หมอกฝั่งโน้นก็
ครับครับ
เอื่อยๆนะฝั่งโน้น
บรรยากาศดีมากจริงครับ
บรรยากาศ นี่ฮะ
ฟิวหมอกสวยงามมากจริงครับ
สุดนะครับท่านผู้ชม
สะพาน กองเรือก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับฝั่งนู้นจะมีคนนั่งอยู่นะผมตั้งตกปลาอยู่ นะครับ แต่ปลาก็มีนะ ปลาซิวปลาสร้อยปลานิลปลากงปลากดนะครับผม อากาศโคตรดีนะครับ นี่ฮะ สะพานคลองกระเวียนะครับ เป็นสะพานใหญ่สะพานปูนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ ซึ่งจะเป็นฝั่งไทยกับฝั่งมอญนะครับ อยู่คนละฝั่งกัน ซึ่งเป็นสะพานสร้างที่เข้ามาหาสู่กันนะครับผม โดยไม่ต้องไปฝั่งด้านโน้นครับ ซึ่งมันไกล นะครับผม เดินเข้ามาหากันได้ ฮะ บรรยากาศดีจริงๆผู้ชม แต่เสียงเดียวตอนนี้ฝนตกนะ โอ้ถ้ามีหมอกนะจะดีมากเลยนะครับผม ถ้ามีหมอกแบบขึ้นบนอ่าผิวน้ำนะ นะครับ เสียอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เพราะว่าน่าจะออกมาสายด้วยแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆจะแปดโมงนั่นแหละนะครับผม ไปเรา ไปขึ้นเรือกัน เดี๋ยวจะไปฟังฝั่งโน้นครับผม ไปยังอ่าโบสถ์กลางแม่น้ำครับผมที่จมอยู่ใต้น้ำนะ แต่ เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับผม ไปเรา let's go ก็ตกปลากันนะผมนู้น เป็นวิถีชีวิตนะครับผม คนในชุมชนแถวนี้นะ พากันนั่งตกปลา เสียงเดียวนะครับ ฝนตก อากาศดีครับผม เย็นเลยแหละ ใส่เสื้อแขนสั้นมากำลังดีครับผมกำลังดี ถ้าใส่ใส่เสื้อแขนยาวมามี ร้อนหน่อยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบหนาวมากมายนะครับผม อากาศอุ่นกำลังอุ่นครับ พอดีพอดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู่นเลยฮะ นั่งเรือกันเลยนะครับผม ไป ไป
ผมไม่นั่งแล้ว
มาเรา จวดนะครับ จวดนะครับ นั่งเนี่ยจวดเลย
นะครับนี่คือกระเทยเท่าเมืองสุรินทร์ครับท่านผู้ชมครับ เขานอนกวนโกโก้ทั้งวันเลย
มา
ผมนั่งข้างหลังดีกว่า
เออนั่งได้เลย
ว่าใส่เสื้อชูชีพเลยวันนี้
ใส่ก็ใส่ไป เออ
โอ้ยนั่งนี้ดีกว่า วีพีเลย
เออแล้วแล้วแต่โยมแหละ แล้วแต่โยมถนัด
นี่คู่เกย์เขานั่งชูตูดด้วยกัน
เออ
นี่ก็สุด
มันนั่งถ่ายวิวนะ
โทษนะครับพี่โทษนะ
ครับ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 
สะพานน่าจะสร้างมาอายุอานามน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบปีได้
เห็นด้วยไหม
<coughs> โอ้รอยดามอ่ะ
ดามด้วยดามด้วยเหล็กอะ <laughs> เออ
อืม ถ้าเป็นดามเอาไม่อยู่นะ
ไม่ดามเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย เรือรอด
อ๋อพระลอดใต้สะพานนี้
ใช่
อ๋อ เป็นจุดลอด
อืม
อืม
บรรยากาศดีมากนะยามเช้า
โอ้ สุด สุดจัด ปลัดก็บอกว่างั้น
เออ
อ๋อ เขาว่าอายุทำสะพานก็ไปทำเพื่ออะไร อ๋อ เป็นลอด
รอด
เป็นทำลอด
เดิมอะสะพานเนี้ยมันมันมีตอนที่สะพานนี้ขาด
อืมอืม
แล้วคนไม่มีเทิร์นข้ามเขาก็เลยทำสะพานนี้ขึ้นมา
อืม ทำสะพานเนี่ยอ๋อ
อ่า เสร็จแล้วไปมาสะพานเสร็จ เขาก็เลยรื้อไปบ้างบางส่วน
อ่า
ไปเอามากลับมาใช้อีก
อ๋อ
อืมเดิมมันมันไม่มีสะพานเนี้ย
อืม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 
มันมีสะพานบนสะพานเดียว
อ่าอ่า โอ้ ไปครับผู้ชม
อืมบรรยากาศดีมากครับยามเช้า
โอ้ไป
ไป
เจ้าวัด เจ้าวัดผู้ชม
เป็นหอระฆังเก่าครับตรงนี้
สวย
อืม
โบสถ์เก่า
โบสถ์เก่าที่ก็มีรอยร้าว เพราะ แฟนสั้นเกิดได้ตรงนั้น เออถ้ากลางวันจะเดินได้ไอ้ถ้าน้ำลงก็เดินได้
นี่นะพี่
มันมีดอกโมกดอกไม้ไหว้ ไหว้หน้าโบสถ์อยู่ ใกล้จะถึงแล้วผมนี่ฮะปากทางที่ยังไปวัดสมเด็จกัน
ขึ้นไปวัดสมเด็จนะครับไปไหว้ หลวงพ่อพุทธ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะผม แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์เลยนะผมถ้ามาต้องมาถึงวัดสมเด็จนะครับ อ่ะมีปล่อยปลาด้วยนะครับนี่ปล่อยปลาด้วย
ดอกไม้ป่า
นี่ ปล่อยวงปล่อยปลา ไปเดี๋ยวเราไฮไลท์ไปข้างบนก่อนนะครับ
เดินชันนิดนึงนะครับ เป็นช่วงนี้ช่วงหน้าฝนทางก็จะลื่นนิดหน่อย
ทางแอบชันนิดนึงแต่มันจะคล้ายๆเหมือน
เดิน
ถ้ำนาคานะ
ระวังนิดนึงระวังลื่น
แต่ก็ไม่คล้ายสักทีเดียวนะ
ดอกไม้เทียนไว้พระได้นะครับ
หอบเลย
ตัวละยี่สิบบาทครับ
นี่
ครับ
วัดสมเด็จเก่านะครับ
ด้านบนไม่มีนะครับมีเฉพาะด้านล่างนี้ครับ
นี่ครับบรรยากาศ ทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับ นี่ วัดสมเด็จเก่านะครับผมตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไป ทางขึ้น น่าจะประมาณ ร้อยเมตรได้นะครับผมขึ้นไปด้านบนนะครับ ไป ตามมาครับ โอ้โห บรรยากาศโคตรดีนะครับ นี่ครับ
หนูเป็นกระเทยเหรอ
ไฮไลท์นะครับ
มดคันไฟเลยถ้ามดคันไฟกัดมันจะเป็นอะไร ถ้า ถ้ามดคัน คุณจะ
อันนี้สร้างโดยฝีมือมนุษย์นะครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ระวังถูกไหมครับ
โบสถ์เก่าโบสถ์ รูปทรงแบบ ขลังเหมือนแบบอาถรรพ์มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าข้างหน้านะผมเมื่อกี้ข้างหลังนะ แต่เราจะเข้าไปทำไปไหว้พระด้านหน้าโบสถ์นะผม ไปแล้วจริงครับ พระพุทธชินราชนะครับผมด้านใน มาแล้วต้องไปให้ถึงนะครับผม ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับผม โอ้ สวยมากนะ ทางต้นโพนะ อยู่มุมตรงข้างๆโบสถ์นะครับ ประตูทางเข้านะครับ สุดนะพี่ผม ว่าเซียมซีเสร็จผมได้ใบที่หกนะ ใบมา เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันต่อนะผมไปจุดอื่นกันต่อนะครับใน อี พี นี้เหลืออีกหนึ่งจุดนะครับ โอ้โห แต่บรรยากาศภายในโบสถ์เนี้ย ขลังมากนะครับผม เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมนะถ้าเป็นพระก็มานั่งสมาธิเจริญภาวนานะครับ แต่ถ้าสาย ประชาชนหรือว่าคนรากหญ้าก็ไม่กล้ามานะผมกลัว สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับแต่แต่พูดถึงก็มาก็เป็นจุดที่ แรเทมไปจุดขลังอีกที่เลยครับใน สมเด็จนะครับผม โบสถ์เก่านะครับ แต่ก่อนก็น่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมที่อยู่ใน ในแถวละแวกนี้นะครับผม ก่อนที่จะมีเขื่อนสร้างขึ้นมาแล้วก็
โอ้ต้นไม้
กั้นระหว่าง
ต้นอะไรครับเนี่ย
ไทยกับมอญนะครับ
เกิดมา
ให้แยกอยู่คนละฝั่งกันนะครับ บรรยากาศดีมาก หลังจากเราไหว้พระ
ไปกันต่อ
นี่เราจะไปไหนต่ออีก
เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
ไปไหนต่อ
อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
ฮะ
ขึ้นฝั่ง
ที่ฝั่งเหรอ
กลับบ้านแล้วกลับ
นี่บอกลุงไปจอดที่นั้นลุงไปจอดไหม
เอ้า
เออมันชื่ออะไรมันชื่ออะไรวะ
สักเขาอะไรสัก บอกลุงก็ได้ครับไปตรงนั้นนะลุงไปบอกพี่เราต้องต้องเดินไกลไงเดินขึ้น
ไม่ต้องเดินเลยขึ้น
ฮะ
อะไรนะวัดวัดอะไรนะวัดเอ๊ะหลวงพ่ออุตมะ
เลย อืมเดี๋ยวขับรถไป
อืม
แล้วก็ วัดเจดีย์ไอที่เป็นรูปพุทธคยา เมื่อก่อนมาไม่อย่างนี้นะ
อืมเป็นทางขึ้นเป็น
โอ้โห กระดานมาก
ทางดินใช่ไหม
เออทางดิน
เป็นทางดิน เดินไม่ดีก็มี
เพราะว่า ประตูวัดมันอยู่ฝั่งนู้น
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ทางขึ้น
อืม
แต่ตอนที่เป็นน้ำแล้วก็ทำทางขึ้นตรงนี้หรือไงไม่รู้
แปลว่าทางขึ้นตรงหน้าโบสถ์ใช่ไหมอันนี้ขึ้นหลังโบสถ์
เออ เออ อันนี้หลังโบสถ์
นี่ก็ทำบุญไง
อืม
เออ
นี่หลังโบสถ์หน้าโบสถ์อยู่ฝั่งนู้น
เพราะสมัยก่อนมันตรงนี้ไม่ใช่น้ำไง
อืมอืม
เป็นหมู่บ้านใช่ไหมพี่
เป็นเป็นหมู่บ้าน
อืม
หมู่บ้านมอญกับหมู่บ้านไทยครับ
อยู่นี่ไทย
ครับฝั่งนี้ไทย
ฝั่งนี้ไทย
ฝั่งนี้ไทย
ครับครับหมู่บ้านไทย ระวังลื่นนะครับทาง
อืม
เดินลงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ รองเท้าดอกยางดีๆนะครับ
ไม่งั้น
ฉันดีอยู่ชอบ
หรืออาจต้องใช้มิชลินนะครับ
เออ
ตัวเขาไม่ใช่ ดีมาก
มิชลิน
ไม่ใช่ตุ๊ดอืมไม่ใช่ตุ๊ด พยายามไม่ใช่ตุ๊ด
มิชลิน นี่
ดอกยางลิงหลงระวังดีๆนะครับ
โอ้ของแถมนี่เลย
ทำบุญปล่อยปลาได้ครับลูกปลาตัวละสิบบาทครับนั่ง
ปลาหล่นมาแล้วนี่
นั่งเรือปล่อยได้นะครับ
ปลาไหลล่นแล้ว
ปลาไหลหล่น
ไปที่เอกทำบุญด้วย
ในคลิปมันบอกว่าประตูมันอยู่ตรงนู้นพาพาไปอีกสองชั่วโมงกว่า
ไม่ใช่ประตูเมืองอยู่ ประตูเมืองอยู่สายโน้นน่ะ
เหรอ
สายบีที่
อ๋อมันมีรูอีกใช่ไหม
ใช่มีครับ
อ๋อเออ
อีน้ำแม่น้ำมาจากพม่า
ที่ที่เขาพาไปพันก็ประมาณเท่าไหร่นะ
อีประตูเมืองอย่างเดียวแปดแปดร้อย
แปดร้อย
ใช่
อ๋อคือรวมอันนี้หมดแล้ว
ไม่ใช่ประตูเมืองอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ไปกลับประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งอ๋อ ถ้ารวมอันนี้ก็คือเท่าไหร่
พันสอง
พันสอง
อ่า
ลดได้ไหมสมมติอ่ะถามถามไว้ก่อนเผื่อ
ถ้า ถ้าจริงๆถ้า ถ้าสามคนเราคิดแค่พันเดียว
อ๋อโอเคเผื่อรอบหน้าจะมา
อ๋อ
เอาเบอร์ลุงไว้ดิ
ใช่
ครับรอบนี้กลับก่อน
กลับก่อน
ใช่ครับ มาได้
นี่เราบอกลุง
กลับ
ยาวครับ
กลับนะครับผมไปยังบ้านบ้านห้องพักกันนะครับผมเดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปยังวัดหลวงพ่ออุตมะกันต่อนะครับผมในเช้านี้
ทำผ้าแพรเขาเรียกผ้าธงขึ้นมานะครับ
นี่ก็จะ เป็นวัดอีกที่นะอีกจุดหนึ่ง
ที่จมไปแล้วครับ ถ้าจะเห็นก็ต้องเป็นตอนที่ช่วงน้ำลดนะครับ
สวยมาก
ถึงจะเห็นนะครับ วัดนี้ อืม
อ๋อนี่ก็เป็นวัดเนาะ
ใช่วัด
วัดชองกะเหรี่ยง
โอ
วัดช่องกะเลียง
้
อ๋อ มันติดกันนะ
ติดกันเลย
ลึกน่าจะมีมากกว่าห้าเมตรแน่นอนเนี่ย
เออ
โอ้
อืม
น่าจะประมาณเจ็ดแปดเมตรอ่ะ
โอ้เจ็ดแปดเมตรเลยเออ
เจ็ดแปดเมตรอ๋อ
เฉพาะโบสถ์อย่างเดียวประมาณหกเมตรกว่า
หกเมตรโอ้
อ่า
เป็นหมู่บ้านข้างล่างเนาะ เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านเลยครับลุงตรงนี้
ใช่
นะครับ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับ
หมู่บ้านหมด
ใช่หมู่บ้านกะเหรี่ยงครับผม
ลุง โอ้
กะเหรี่ยง
อ๋อได้ อ๋อ เพราะว่าอยู่แล้ว แล้ว ต้องไม่เปลี่ยนไปข้างหน้า ต้องเปลี่ยนไปข้างหน้า
โอเค
ถ้ามีไม้ข้างนี้ครับ ถ้ามีไม้นั่งเดินไม่ได้ครับ
อ่า
หลบน้ำลบลบ
ถึงที่
ครับ
ลงหลัง
หมายอย่างปลอดภัยนะ
ครับครับ
ลุงจะเอาใจครับ
ถึงที่พักเลย
ถ่ายไปเลย
นี่ไป
ดีเลย
อืม
ไม่ต้องเดินไกลเลยกูลงไปส่งถึงบ้าน
มี
ถึงที่ภาคเลย
มีแบงค์ย่อยไหมวะ
แล้วนะครับ
ได้ไหม
ขอบคุณครับลุง
ครับผม
นี่ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะผม
ครับ มาส่งลุง
มาส่งตึงที่เลยครับผม
ขอบคุณครับ
โดยไม่ต้องเดินมาจากนู่นนะครับ
ไม่ต้องเดินนะครับโอ้สบายเลย
เดินจากนู่นมาโอ้โหอย่างไกลอ่ะ
ที่พัก โอ้
เออ
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามา มาใหม่ครับ
โทรหาลุงดิ
โทรหาลุงอ่ะขอเบอร์โทรไปนี่
เบอร์โทรลุงเมีย
อ๋อเบอร์โทร
กดไม่ได้ครับ
ฮะ
อ๋อ
กดเบอร์โทรไม่ได้
ขอเบอร์โทรได้อ๋อไม่ได้
นี่
ได้
พี่เอาเบอร์โทรได้กดในโทรศัพท์ก็ได้
อ่าครับ
ได้ได้
อ๋อลุงจำไว้อยู่
โอเคโอเค
จะเอาไปนำบัตรได้
เอาน้ำบัตรลุงบอกน้ำบัตรลุง
นำบัตรเอานำบัตรก็ได้ครับนำบัตร
ลุงมีน้ำบัตรอยู่พี่อะไรแบบไว้โทรหาลุง
เดี๋ยวต่อไปก็จะมาหาลุงใหม่
ถ่ายรูปไว้ข้างข้างเรือป่ะ
นี่ลุงเอาน้ำบัตรมาให้ไง
ข้างเรือไม่มีเบอร์
ลุงมีน้ำบัตรอยู่ลุงบอก
เออ
อ๋อ
ลงไปลงไปลงไปเอา
ลุงไปเดี๋ยวเจ้า
ลงไปเอาเร็ว
นี่แหละครับ
ผมเดี๋ยวที่โต๊ะห่วย ผมครับลุงครับ
เออ
ครับ
เออ
ครับ
ผม
ครับขอบคุณครับผม
นี่ไงลุงยศเรือดำน้ำ
เออนี่ละ
เอาไปอย่าคนเดินทางใช่ไหม ถ่ายไว้ลง ยูทูบ ให้เขามาติดต่อคุณลุง จะมาเที่ยวเมืองกาญ
อ่า
เออลุงเราบริการดีนะ
มาส่งถึงที่
แน่นอนเลยว่ะ ลุงส่งถึงที่เลย
มากอกน้ำกระเทย
ประกอบน้ำนะคะเนาะ
เออนี่แหละที่เขาไปไปดองแล้วก็กินกับไอ้กินกับพริกไหม
ก็กินเลยสดๆเลย
กินสดก็ได้
ไปเข้าไปเดินทางตัวไปเข้าน้ำไปเที่ยว
ไปแล้ว
รถปวดขี่ปวดเที่ยว
โอ้แจ่มเลยนะครับผม
แจ่มเลย
ลดค่าวินมอเตอร์ไซค์อีกเท่าไหร่หกสิบเก้าสิบบาท
กราบ
เคลียร์จบไปนะเก้าสิบบาทเออ
ไม่
เดี๋ยวไปเคลียร์กันนะพี่นะผมดีกว่าเคลียร์
โอเคเดี๋ยวเข้าห้องเก็บของเดี๋ยวไปยังนั่นครับผมวัดหลวงพ่ออุตตมะกันต่อนะครับ